ห้า อาการอันตรายสมองเสื่อมอัลไซเมอร์และ ห้า วิธีนะครับยับยั้งแบบเร่งด่วนเลยครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ ห้า อาการอันตรายสมองเสื่อมอัลไซเมอร์และ ห้า วิธีนะครับยับยั้งแบบเร่งด่วนเลยครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับขออนุญาตสรุป ห้า อาการอันตรายภาวะสมองเสื่อมอัลไซเมอร์และ ห้า วิธีแก้ไขเร่งด่วนนั่นเองครับก็ต้องบอกเลยครับว่าภาวะอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ผู้ที่เป็นเนี่ยมีความทุกข์ทรมานมากๆญาติก็ทุกข์ทรมานเช่นกันนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตมันจะยากมากๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่เป็นจะดีที่สุดยาที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยก็เพียงแค่ทำให้มันไม่แย่ลงเท่านั้นนั่นเองครับดังนั้นถ้าท่านรู้ว่าอาการแบบนี้มันจะต่อไปมันเป็นแน่ท่านป้องกันนะมันป้องกันได้นะครับมันรักษาแทบจะไม่ได้แต่มันป้องกันได้ครับโอเคครับมาดูห้าอาการนะครับอาการแรกครับเรียก poor organization นะครับหรือการจัดตารางชีวิตมีปัญหาการเรียงลำดับความสำคัญมีปัญหาเช่น ไม่สามารถ เรียงลำดับการทำงานหรือว่าการจดจำอะไรเล็กๆน้อยๆก็มีปัญหาการหลงลืมเหตุการณ์ต่างๆที่เพิ่งเกิดขึ้นกินยากินข้าวนับเงินทอนใช้รีโมทนะครับหลงลืมทิศทางโอ้เยอะแยะไปหมดปัญหาด้านการจัดการต่างๆนะครับข้อที่สองครับ sensory dysfunction หรือประสาทสัมผัสต่างๆมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสมาธิต่างๆนะครับท่านจะมีสมาธิลดลงหงุดหงิดง่ายทานอาหารก็ไม่ค่อยอร่อยนะครับรูปรสกลิ่นเสียงมองก็ไม่ค่อยชัดหูก็ไม่ค่อยได้ยินคือมันเริ่มเป็นภาวะความเสื่อมถ้ามีอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นมากอาจจะต้องพบแพทย์ถ้าเป็นน้อยๆเดี๋ยวใช้วิธีแก้ที่ผมจะแนะนำตอนหลังนะครับข้อที่สามครับ language problem นะครับปัญหาทางด้านการสื่อสารนึกคำไม่ออกนะครับใช้เวลานานในการนึกคำต่างๆหรือใช้คำพูดแปลกๆที่แบบคนปกติเขาไม่พูดกันอ่ะหรือปกติพูดจาไพเราะมาพูดคำหยาบนะครับไม่ใช่เขากลายเป็นคนไม่ดีนะครับแต่ระบบประสาทเริ่มมีปัญหานั่นเองครับดังนั้นเนี่ยแบบนี้ต้องรีบพบแพทย์เลยนะครับมาต่อกันข้อที่สี่ครับ navigation problem นะครับหรือปัญหาเรื่องของการหลงลืมทิศทางนะครับเหมือน จี พี เอส ในหัวมันเสียไปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยที่มีสมองเสื่อมมีอัลไซเมอร์นะครับมักจะหลงทางหลงป่ากลับบ้านไม่ได้ลืมแล้ววันนั้นทำอะไรมาเจออีกที สามสี่ วันอยู่ที่อื่นแบบนี้เป็นต้นนั่นเองครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าครับ mood problem นะครับหรืออารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโมโหง่ายหรือว่ามีภาวะซึมเศร้าเป็นไปได้หมดเนื่องจากสี่ข้อแรกนั่นแหละครับเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับชีวิตตัวเองนะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มีปัญหาการพูดที่แบบนึกคำไม่ออกนะครับการหลงทางนู่นนี่นั่นชีวิตมันเครียดครับชีวิตมันทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็สามารถที่จะส่งผลกับอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำให้เราหงุดหงิดง่ายหรือว่าอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าเลยก็ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนั่นเองครับและคราวนี้ครับผมจะมาบอกห้าวิธีแก้นะครับที่จะช่วยป้องกันผมใช้คำว่าป้องกันแล้วกันเพราะว่ามันคงไปแก้ให้หายดีไม่ได้เป็นแล้วเป็นเลยเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนเป็นนิดเดียวรีบป้องกันนะครับและไม่ต้องใช้ยาเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับอันแรกครับ Healthy Ketogenic Diet และ Low Carb Diet ครับเพราะว่าการทาน Healthy Ketogenic Diet จะทำให้ร่างกายเกิดสารคีโตนขึ้นซึ่งสารคีโตนนี้จะไปช่วยหล่อเลี้ยงสมองมันเปรียบได้กับพลังงานบริสุทธิ์ครับถ้าน้ำตาลใช้เลี้ยงสมองผมก็เปรียบได้กับพลังงานถ่านหินที่มักจะมีสิ่งตกค้างนะครับแต่ถ้าเป็นคีโตนที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยจะเป็นพลังงานสะอาดซึ่งจะทำให้สมองเราไบรท์มากมีการวิจัยรองรับชัดเจนนะครับข้อที่สองครับการทำ intermittent fasting ครับการทานสลับหยุดทานอันนี้ก็มีการวิจัยชัดเจนเหมือนกันครับว่าการทำ intermittent fasting นะครับเป็นประจำนะครับก็จะทำให้ภาวะสมองเสื่อมนั้นเนี่ยมีอัตราลดลงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นนะครับก็จะไม่แย่นะครับคือง่ายๆว่ามันจะคงที่นั่นเองนะครับมาต่อกันที่ข้อที่สามครับคือการเพิ่มสารอาหารบำรุงสมองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผักตระกูลกะหล่ำนะครับกะหล่ำปีกะหล่ำดอกบรอกโคลีพวกนี้นะครับก็ช่วยบำรุงสมองได้ดีมากนะครับอาหารที่มีวิตามิน บี วัน นะครับถั่วงาข้าวกล้องอาหารที่มีโอเมก้าสามเช่นปลาทะเลน้ำลึกอาหารที่มีวิตามินดีสูงเช่นเห็ดเช่นปลาการโดนแดดอย่างน้อยวันละสิบห้านาทีอาหารที่มีซิงค์สูงนะครับเช่นไข่แดงเห็ดหอยนางรมนั่นเองนะครับมาต่อกันข้อที่สี่ครับนั่นก็คือการนอนอย่างถูกต้องครับอย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงและนอนช่วง สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าตอน ห้าทุ่มท่านจะได้โกรทฮอร์โมนที่ดีที่สุดนั่นเองครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าครับนั่นก็คือ light exercise คือการออกกำลังกายแบบเบาๆไม่ต้องรุนแรงมากครับออกกำลังกายแบบรุนแรงมากเดี๋ยวฮอร์โมนเครียดหลั่งเยอะยิ่งไปกันใหญ่ครับเพียงแค่ท่านเดินวันละ ห้าพัน ถึง แปดพัน ก้าวหรือจ็อกกิ้งเบาๆเดินเล่นในสวนนะครับเดินในที่โล่งกว้างกับเพื่อนกับครอบครัวกับคนที่ท่านรักแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับและนี่ครับก็คือห้าอาการอันตรายภาวะสมองเสื่อมอัลไซเมอร์และห้าวิธีแก้ไขเร่งด่วนนั่นเองครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย